ทุนเก่ากองกุศลยาได้เสาเหลืองงามอยู่อาราม ผู้พนังไปไกลกะสิตกกะมากามเพิ่งเออคือจะลง ฉันละมาจนมุมกุมคากับเพิ่นตัวฉันผู้เดินกับเมื่อผู้เด็ดเผาเศร้าห้อนตัวอืมลำล่ามันก็มีหลายล่าจังว่าจ้ะอืม
อ๋อผม
เอาอย่าง
เพิ่นบ่อ่านหนังสือ
บอก
อ่านก็อ่านคือกัน
อ่านอยู่แต่ว่าอ่านเป็นรูปแบบรูปแบบลอง
อ่านมีก่อน อืม มีก่อนลองคือกัน
ตามลองแด่ลองเจ้าไปพูด
ก็กลองยาวเดินลง
พูดก็ได้
เออ
เดินลาลงก็เดินลา
ก่อน ควายกับงัวถามกันพุ่นน่ะ เข้าป่าหมอนแล้วว่า <laughs> ย่างย่างไปไว้ยามยากเข้าป่าหมอน
เออหากินไก่ก็บ่ได้ใครแม้แต่เขาสวนม้อนคนก็กวนอีกซ้ำหนีไปไกลก็ลำบากปากจากบ้านผิดถิ่นเป็นพ่อหมู่ขโมย เสียโบกแล้วมันละกุยรักเราก็ไปกินศีลบ่มีพ่อตัวมนุษย์เฮาเดี๋ยวนี้ เป็นจังไดน้อป้าลุงอาป้ายาแม่จะคือจะขางัวบ่อีพ่อลุงเอ้
เสียงฝันผู้สาวว่ะ
ยว่าตัว
เกมเกมเอาโน้ตบุ๊กมาบ่น
มือหนึ่งนั่นลงไปเบิ่งกวมเปียงได้ยินหัวหน่อยอัง
บ่ครับ
ไอ้ลองลองแผ่น
หนังสือ ว่าแม่เอ้ยแม่มื้อคืนนี้คอยฝันเป็นประหลาดต่าง
อัดแผ่นให้พระมหานะ ใช้ได้บ่บุ
ฝันจังไดล่ะลูกตัวแม่มันก็เลยถามลูก ลูกก็ว่าฝันจังซี่แล้วนะฝันว่าเขาน่ะย่างอ้อมของเขาได้ได้จักสิแม่นวันไหน
บ่ได้เอามา
เขาสิเอาเฮาไปฝากใส่เขียงลงหม้อเขาออกกันหลายมือส่วนกันหลายเที่ยว่าเสียบกมื้อนี้วันหน้าจะคอยเอาเฮานี่แหล้วคือสิบ่ยืนนำโยนำโมได้ยินลูกเว้าจังซั่นน้ำตาน้อยยาวไหลมือใดน้อจังว่าตับกับใส่กูสิไปคนละแฮงมือใดน้อแอกเอ้ยแอกแอกน้องน้อยหมดแดงสิก้อย อยู่เราได้ว่าน้อคนเอ้ยว่าน่า
อ้ายมา
เจ้า มือ
ซอยจุบ่
ก่อนเนาะ
นึงนั่นแม่ก็เราถามกาหลาเอ้ยหลากาเอ้ยตัวกำเห็นหมูเห็นหมามาตายใส่แน่บอกพ่อแกแน่ว่าข้อคำเถ่ามาเราถาม
มันบ่วันศีลเนาะ
ฮัลโหล
กว่าก็จังไรตอบว่ากูว่ากูว่า
ว่า
กูว่าบ่มีแล้วงัวควายไก่เขาก็เอาไปย่างขางไฟหอดกระดูกนี่ตั้งแต่ขี้เพียแก่แก่น่ะแหมคน
บ่ได้ปิด เอาเราเฮ็ดอิหยังมึงก็เฮ็ดเข้ารหัสอ้ายมึงก็
ยักสิอาศัยกินหยังแม่นบ่มีความเว้า มึงเด็กเจ้าเด้โอ้ยกูก็บินไปกับทางไกลพวกฝรั่งก็ไปแล้ว
โอ้หมู่อันนั่นน่ะหมู่สัญญาณอ้าย เออ
ไปทางไหนก็ไปเบิดกูได้บินโง่มาบ้านหมอลำแล้ว
โอ้แม่นอยู่
บ้านสาวหมอลำเห็นแต่กระดูกหมู กระดูกงัวกระดูกควายของไว้หลังบ้านจำกามมันแพงไว้เฮ็ดอีหยังหมอลำเอ้ยเราไว้ให้มันกินกิโลยี่สิบสตางค์กระดูกก็ว่าซั่น
มีวิชาลง
โอ้ย
นี่มันลำแต่เก่า
เราไปมันกินโลละยี่สิบบาท
เออ
อืม
อ้าวสมัยแต่กี้แม่ขึ้นลำนี่เพิ่นผู้หญิงใส่สิ้นกระโปรง
เอากระโปรงเรานี่ล่ะจะคือเพิ่งหัวเขานี่ล่ะบ่ได้นุ่งจั่งซี้
เดี๋ยวนี้เพิ่นนั่นว่าหลวงพ่อว่ามี อั่น แผ่นแม่เลาลำไว้ตั้งแต่พู้นอยู่เดะ
อันบ่ได้อัดแต่หัวทีดอกนี่เด้หมอออดเฮ็ดไว้ให้ได้สามอันนี่มันลองบ่ได้ว่ามันบ่คายแม่นั่นแหมเพราะว่าสิ
อืม
ไอ้
ว่าสิลองเบิ่งอัน
ซีดีบ่ขายดิ
ให้ไอ้เกมเอาไปอันหนึ่งเด้อ
อืม
เราไปฟังนำกัน
ไปจั่งใดเขาให้มาหา
อิหยังบ่แม่นของเพิ่น
เฮ็ดให้มาหา
ของเพิ่นของ
บัดยามนั้นจั่งให้พี่ออดเฮ็ดให้ใหม่นี่อัดบ่ทันแล้วเหลือแผ่นหนึ่งว่าซั้น
อัน อันอัน
เอาเปิดใส่ในรถหั้นเด้
อันลำเป็นชั่วโมงเลยติครับเนี่ย
เออลองเปิดไฟเบิ่ง
จักมันอาจจะเพียงเพียงใดบ่
เปิดใส่เปิดใส่ในรถเบิ่งก็ได้ตั่วมันเข้าบ่
ได้ เดี๋ยวลองเปิดใส่รถฟังเบิ่งแหม
เออเอา
ไปจัดเป็นแนวนี้
นี่งานบวชนายมึงอัดจังหวะบ่แม่ลำบ่งานบวชนี่
งานบวช
เออ บวชลูกสองคนวัน
อ๋อ
สี่ยี่สิบปีแล้ว
พศ สองพันสี่ร้อยศูนย์
วิดีโอนี่
ห้าร้อย
โอ้
ห้าร้อย
ห้าร้อยสี่ศูนย์เออ
ยี่สิบ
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 สี่ปี
สาม
สี่ปียี่สิบ
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสาม
สามปี
เออลำอันเอาอีนันกับหมอลำจรัสมาลำ
ปี
ครับผมวิดีโอแม่นี่ ที่เพิ่นสิให้หลวงพ่อมหากุศลนะครับ เป็นวิดีโอที่อัดไว้เมื่อยี่สิบสามปีที่แล้วนะครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
อืม เดี๋ยวมันสิดังบ่
มันสิดังส่ำบ่ค่อยเบิ่งแต่ว่าเขาก็เอากกเก่ามันไว้อยู่ มันคือฟิล์มฉายหนังนี่ล่ะมันเก็บไว้บ่มันบ่ให้ดีนี่โอ๊ยขึ้นอกขึ้นใจว่าจั่งใดก็เฮว่าจั่งใดก็หัว อืมว่าจั่งใดก็ได้ เออหากินอยู่พุ่นล่ะ
แม่แม่แม่เคยไปลำบ้านหมู่นั่งฟังซื่อซื่อบ่
ฮะ
หมู่บ่
นั่งนั่งมีระเบียบกว่านี้สมัยแต่กี้
แต่กี้ก็บ่มีค่อยมีคนฟ้อนใส่แม่นมีคนนั่งไป
บ่หมู่บ้านบ่
ฟ้อน
ฟังตั่ว
ฟ้อนคือกัน
บ้านบ่เฮบ่ปีบแม่มีบ่
ฮะบ่
บ่มีดอกคนฟังลำไสสิบ่ปีบ
มันมีแหน่คุบ้านอยู่
ตั้งแต่หมอลำบัดนี้ไปก็ยังร้องลั่นแหล้ว ยากเดะพ้อหมอลำฟังลำสิบ่ปีบ
คันลางคนก็ด่าเนาะคันผู้ใดบ่ถึงกันจั่งซี้สู้กันบ่ได้ก็เอาเชือกผูกคอมันไปถิ้มเพิ่นว่าบ่ดังเลยติเจิม
บ่ครับแม่มันปลั๊กแผ่นดิสขัดข้องเดี๋ยวผมลองอีกแผ่นเบิ่ง
เอาไปลอง
มันเป็นแผ่นยังน่ะ
เป็นดีวีดี
แผ่นอัดแผ่นอัด
สาดเอาสาดเหี้ยนหยังเกาะห่อมันหยังเกาะ
อืมจากเฮียนคอมันไปกิน
มันมันเสียงบ่ติดเลยติ
มันเป็นคนละอย่างว่าซั่น
ห่วงจั่งใดมาสุมแต่ไวแต่เวียงแท้
เออ
นี่ก็กินเขาวครับ ลูกศิษย์ลูกหามายามแม่แม่เฮ็ดข้าวปลาอาหารต้อนรับ
แต่กี้แต่หมู่อั่นลูกศิษย์หลายหลายย้านนอนเปรียบเทียบ หมู่อั่นหมอลำมาเรียนลำ
นี่ครับคณะลูกศิษย์
แต่แต่กี้เพิ่นเรียนเพิ่นบ่เรียนสะดวกสบาย
นำแม่แหม
นอนห้องเดียวกัน
คือจั่งเรา
อัน
อันเกม
ห้องละสี่ห้องละห้า
ข้าวเจ้าน้ำบ่ ข้าวเจ้า
ห้องนำกันนำกันห่อหนังสือไว้หัวบ่อนไผหัวบ่อนมันตะเกียงเอาไว้ตีหมอนไผตีหมอนมันดอกก็ได้เฮ็ดเรือนหลังใหญ่ล่ะ
ไก่บ่ได้
ลูกก็เจ็ดคนอยู่ดอกมันเป็นจั่งใดล่ะ เด้ง
มันเป็นวิดีโอแม่นบ่ครับนี่ เป็นดีดี เป็นดีดีดีมันเล่นบ่ได้บ่แม่นบ่
อังเฮามันบ่ออกเลยนาย
บ่ของเจ้ามันอ่านดีดีบ่คั่น
ผมบ่เคยเปิดครับ
ที่นี้
บ่บ่บ่อ่านดอก
แม่นติ
บ่บ่มันต้องไปเคียงเคียงกันคอม
ไปตู้เขาคนนี่นะ
อ้าวหมอลำสุทัศน์นะครับ
เอามีหยัง
คือชัดน้อยกิโลกว่า
หมอลำทัศน์ ลูกศิษย์พ่อบุญจันทร์ขมอ่อน เอาพี่เส้นอาหารให้เพิ่นเบิ่งเบิ่ง
เฮ้
ได้หยังกินครับมื้อนี้
ให้ซิมนะพี่น้อง
อืม
มีหยังแหน่มีป่นปลาพี่น้อง
จิ้มหยัง
แล้วก็อ่อมไก่พร้อม
อ้าว ได้ป่นปลา
นี่ป่นปลา
ป่นปลาอะไรครับ
ไปกินข้าวกันเด้
ป่นปลาข้อ
ป่น
มีหยังก็กินลูก
ป่นปลาข้อ
นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ดิคนตาข้อเลย
ข้าวเจ้าก็มี
โอ้ยกินข้าวเฉพาะเพิ่น
มาเด้อ
เพราะเพิ่นใหญ่เนาะนี่หมอแคนออนะครับ นี่ครับ
อ่ากินทุกอย่าง
ผู้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินครับ
ได้ไหม
โอ้
เนี่ยแม่งหวดเดี๋ยวกินเอาไป
เอากิน
กินเลยกินเลยเดี๋ยวแม่กินบ่ยากไม่กินบ่ไม่แก้วดอก
โอ้
เขาเฮ็ดให้แม่ต่างหาก
นี่หมอลำเจมส์นะครับ หรือว่าหมอแคนเจมส์ได้ทั้งสองครับ เป็นเสือใบ
อืม
ได้ทั้งแคนทั้งลำอะนะ
เอ้ย
ได้หยังกินครับมื้อนี้
ปากครับผม
วันนี้มาทำไมครับ
มาหาคุณแม่ครับมาเยี่ยมคุณแม่ครับ ผม
อืม ครับ
เชิญกินข้าวด้วยกันนะครับ มีหลายอย่าง
ช่วงนี้จะเป็นช่วงเว้านัวหัวม่วนครับ เป็นช่วงเยี่ยมยามถามข่าวแม่
ก็มีป่นปลาทูครับ
เดี๋ยวก็จะมีช่วงลำ
น้ำพริกปลาทู
ทอดปลาพร้อม
ปลาก็มีปลาดุกครับ
ปลาทอด
ปลาดุก ปลาดุกทอด
อ่ามานั่งนั่งก็ได้ให้นั่งน้ำอยู่
สิบางไฟเพิ่น
ว่าฉันได้ของว่า
นั่งปุ่นเนาะ
ปลาสลิดอ่อมไก่นะครับ
เดี๋ยวสิ
มีอ่อมไก่
กินบ่ได้ก็บ่ทันเอา
มีถั่ว
โอ้โห คนไทยตัวเนี่ย
ถั่วลาย มีแตงครับ แตงกวา
แตงกวา
แต่งยานว่าสิล่ะ
แตงกวา อะไร
แปลงยาน
คือว่านั่งได้ล่ะผู้เกม
แม่นเจ้านั่งนี่พอดีแล้ว
ครับผม
เขาก็
อันนี้ครูเกมครับ
เมียเจ้านั่งไสบัดนี้
นี่มานั่งนี่มา
ครูสอนคณิตศาสตร์โรงเรียนพุทธไทยสงฆ์
นั่งร่วมมิตรเจ้ามาก
นั่งใส่กับนั่งดักนั่นล่ะ
อ้าวหมอลำมงคลหน่อย มามามานั่ง
มาได้กินข้าวน้ำกัน
กินครับกินเปิดออก
มาเด้อมาเด้อ
เด้อครับเด้ อ
พี่น้องบ้านเฮาเด้อ
อืม
โมเด้อ
โมชิบาย
โมโม
จ้าด้วยจ้าด้วย
อืม
โม่โม่เขาบ่ได้มุดน้ำโม่ดอก
แกล้งหาหมูก่อนอยากหักขับบ่ได้ไปเก่งๆ
ใช่เห็นบรรยากาศครับ ลูกศิษย์ลูกหาอีแม่
พอพอพี่ของเมียเราเราศูนย์หกพอศูนย์เก้า
อันนี้คือหลวงพ่อมหากุศลนะครับ
เจ้าหมาก็เข้าเขาพอแล้ว
อืม เจ้าอาวาสวัด
ไปว่า
ได้
วัดธรรมวงศาวาสบ้านหนองบัวนาค
วัดธรรมวงศาวาสนะครับ
ปวดตีนดันบ่ได้นี่
บ้านหนองบัวนาคอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา อีแม่ก็มากราบ แม่บ่ค่อยสำบายตัวนะครับ เพิ่นเจ็บเท้านะครับ เจ็บเท้าเพิ่นย่างสะดุดประตูนะครับ
อัน
เอายาโปไว้แม่.